เลี้ยงลูกรอไป เลี้ยงลูกรอยาวๆไปค่ะ ก็ทำไงได้ก็ พ่อมันไปฟิตเนสไง อุ้ย เพื่อนไปฟิตเนสไงก็จะแบบว่ามาช้าหน่อย เพราะว่าออกกำลังกายช่วงนี้ไขมันเยอะ กินเยอะไง กินเยอะเลยอ้วน ก็ต้องเข้าฟิตเนสเนาะ ทั้งที่ไม่ค่อยเห็นกินเลย แต่คนกินเยอะ คือคนนี้ค่ะ แต่ไม่เคยออกกำลังกาย เอ็นดู แต่หุ่นดีมาก น่ารักทุกคนดูน้องเล่นกับน้องเด็กดูน้องเล่นกับเด็ก เอ็นดูเนาะ ประเด็นคือเด็กก็ไม่ร้องด้วยอาจจะอยู่ในรถแล้วมันเย็นหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้ น่ารักอะ่ะเขาก็ feel มันได้เลยนะเนี่ยความมโนของแม่มันก็ยืนหนึ่งซะด้วย ไอเรามันก็ยืนหนึ่งเรื่องความมโน ก็ไม่รู้สิมโนไปแล้วอะ่ะ ก็เนาะ ไปไกลแล้วด้วย เอ็นดูเอ็นดูรอเพื่อนไปจ้าเข้าไปก่อนก็ไม่ได้เนาะ
น้องมีนั่นนะเพื่อนนะ เอาฟ้าอ้อมไป
เนี่ยพอเราเช็ดปุ๊บเราก็บ้วนน้ำลายเลย
แม่จะบินไปตบนะ ใจเย็นเนาะแม่ไม่ต้องมีหรอกข้างหน้าก็จะตบอยู่เธอไม่ตบอ่ะ ไม่ได้ไง แล้วเราก็จะทำไง
มา
พี่เวทวันนี้ร้องเพลงที่นี่เพลงนะ
เมื่อวานกลับไม่กลับว่าให้เดินกลับแล้ว
โอ้ยน่ารักจังเลย
หลานชอบสีเทา
หลานชอบสีเทาหรือใครชอบสีเทาเนี่ย
หลานชอบสีเทา
โอ้ยไปน่ารักจังเลย
สีเทาก็นมสกปรก
เตรียมตัวเป็นดาราไปแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่เปิดกล้องด้วย
ชอบเที่ยวครับจะไปหาผู้สาว น้องชอบหาผู้สาว
แม่เขาก็ไปเด็กคนไหนร้องเลย
หานอนแล้วตอนนี้เนี่ย
ปายใช่ไหม
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่มา
แม่เขาบอกว่าน้องชอบเที่ยว
แม่ แม่ไปแล้ว
ก็ใส่ซองเปิด คนนั้น แม่มาแล้วนุ่น
เลี้ยงง่ายมากเลยเนาะไม่ร้องแค่บายมือไปอ่ะเขาก็มาหาหนูเลย
นี่ไง
หนูนี่แหละ
แต่แม่เขาคนนู้นนู่น
หนูแม่บุญอุ้ม หนูอุ้มมาน้องก็ไม่ร้อง
นี่ไงแม่เขา
ได้
ไม่ไปให้คนเพิ่ม500
กระเป๋ายาวออกนะใส่ฝันถุงแล้วอ่ะกระเป๋า เดี๋ยวไปเอาฝันถุง6.77ก่อนไหนว่ามา เดี๋ยวไปเอาฝันถุงอีกคัน
เดี๋ยวไปขออีกคัน
เดี๋ยวไปขออีกคัน
จะได้หรือเปล่า คันนั้นจะได้ไหม
100เอา
เอาเด็กไปขอคันนั้นจะได้ไหม
ประมาณ200
โอ้ย นั่นยิ้มให้พี่เบสด้วยแม่พี่เบสผู้สาวผู้บ่าวชอบแล้วล่ะ ผู้บ่าวยิ้มให้พี่เบสอ่ะตั้งนานไม่ยิ้มอ่ะ พี่ปลายหาวแล้ว
เย็นอากาศ เริ่มอยากมา
มัดคอไปเลยมัดคอเลย
อย่ามา
ไม่ร้องเลยนะ
ไม่ร้องเลย ชอบเที่ยว
เย็น
แล้วแอร์เย็นเย็น พี่ปลายเอาไปเลี้ยงเลยนะ นั่นนั่น
พี่ปายไม่เลี้ยงหรอเนี่ยคนพักพังแม่นั่นให้น้องคนนั้นไปเลี้ยง
แบงค์เทาเลยมีแบงค์เทาเลยลูก ใช่ไหม
ปายรู้ไหมในกระเป๋า มีสแกนปายบอกมีสแกน
จับมือจับมือ
ตอนเอาเขาจะจับแล้วแหละ
จับจับจับ
โอ้ย